สวัสดีครับ ผมนายธวัชชัยหมื่นมีครับ ชื่อเล่นชื่อเอก อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ ปัจจุบันทำงานที่บริษัท Citizen Royal Time อยู่ที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยาครับ ทำงานมาจะเข้าปีที่ สี่ แล้วครับผม หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทครับผม ก็กังวลเรื่องรายได้ไม่พอครับ เช็คเครดิตไม่ผ่าน เพราะว่าคันนี้เป็นรถคันแรกในชีวิตของผมครับ ครับ ก็ประทับใจพี่เซลล์ดูแลดีครับ แล้วก็แนะนำรถดี แล้วก็พี่ช่างแนะนำการบำรุงรักษารถครับ ไม่มีครับผม ผมออกคนเดียวเลยครับ พอดีดูในเพจของเฉลิมชัยรถบ้านครับ เห็นพี่เขารีวิวกันเยอะว่าออกรถง่ายได้รถจริง ก็เลยตัดสินใจมาออกรถที่นี่ครับ เอกสารที่ใช้ก็มีสลิปเงินเดือน บัตรประชาชน แล้วก็ทะเบียนบ้านครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ให้มาออกรถที่เฉลิมชัยรถบ้านครับ ออกรถง่ายได้รถจริง แล้วก็ผมรีวิวให้เพราะผมได้รถครับ ก็รู้สึกดีใจครับผม ไม่คิดว่าจะออกง่ายได้ขนาดนี้ แล้วก็มีพี่เซลล์ช่วยดันให้ครับ ออกง่ายได้จริงครับผม เหมือนได้รถใหม่เลยครับผม เครื่องนิ่ม เกียร์นิ่ม ช่วงล่างนิ่มครับผม ครับ ก็รู้สึกดีใจครับผม รถที่นี่สวยด้วย แล้วก็ออกง่ายครับ ใช้เงินดาวน์แค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยครับผม Honda City สองพันสิบสาม ครับผม หกพันสามร้อย ครับผม